สวัสดีทุกคนเช่นเดิมนะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมใช้ spin อันนี้นะ นี่ใช้ spin อันนี้นะคะ ในการทำตัวละคร Gacha Life นะ อันดับแรกนะ เราก็จะพามาโหลด Gacha Life ก่อนนะคะเสียงอาจจะอื้อนิดนึงนะ ให้ทุกคน search เอ้ยไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ ให้ทุกคน search อันนี้นะคะ นี่ Gacha Life APK 1.0.9 นะคะ แล้วก็กดอันที่ 2 เลย แล้วก็เลื่อนลงมานะคะ แล้วก็เลือกอันนี้นะ แล้วก็เลื่อนลงไปค่ะ มันจะมีคำว่าดาวน์โหลดนะคะรอให้มันขึ้นเป็นสีเขียวเข้มแล้วก็กดโหลดเลย นี่ แล้วก็กดดาวน์โหลดอีกครั้งนะคะ แล้วก็รอค่ะ ระหว่างนี้มันก็จะทำการโหลดให้เรานะ นี่แล้วเราก็กดด้านบนตรงนี้รายละเอียดนะคะ แล้วมันก็จะขึ้นเป็นโฟลเดอร์ที่เราเคยโหลดไปนะ ถ้าเราอยากได้อันล่าสุดหรือที่เรายังไม่ได้แต่งเลยก็ให้เอาอันแรกนะคะ แต่ถ้าเราอยากได้อันที่แล้วเราก็กดอันที่สองหรือถ้าอยากอันที่ แต่ถ้าอยากได้อันที่แล้วของอันที่แล้วก็กดอันที่สามเลย นี่นะ แล้วเราก็กดโหลดไปเลย แล้วก็กดติดตั้งนะคะ แล้วก็ระหว่างนี้ก็รอไป ตอนนี้กำลังทำการโหลดอยู่นะคะ ต้องรออีกสักพักหนึ่ง เพราะว่ามันชอบโหลดนานนะคะ ติ๊กตังติ๊กตักติ๊กตัก ถ้าเสร็จแล้วมันจะขึ้นเป็นคำว่าเสร็จหรือว่าแล้วก็คำว่าเปิดนะคะ ต้องรอแต่ระหว่างนี้นี่เห็นไหม แล้วเสร็จแล้วถ้าเกิดว่าอยากเล่นเลยให้กดเปิด แต่ถ้ายังไม่อยากเล่นให้กดเสร็จไปนะคะ แต่เราจะไปทำตัวละครก่อนนะ โอเค เดี๋ยวเราจะแต่งตัวละครก่อนนะคะ เข้ามามันก็จะอยู่หน้านี้ ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่นะว่าต้องทำยังไง งั้นเดี๋ยวเราขอแต่งตัวก่อนนะ ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะข้ามไปตอนที่ทำตัวละครว่างเปล่าเสร็จเลยนะ โอเคนะ ตอนนี้เราก็ทำตัวละครว่างเปล่าแบบนี้เสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วให้เราไป แล้วเราก็จะไปที่แอป spin นะคะ นี่ อันนี้เลย นี่แล้วเราก็จะแบบ เราก็ทำแบบนี้ไว้แล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะไปสุ่มสีผิวก่อนนะ นี่อันนี้ จะได้สีอะไรนะ เหมือนจะได้สีส้มเข้มนะคะ โอเค ไปใส่กันเลย นี่ แล้วเราก็เข้ามาที่ Gacha Life นะ แล้วเราก็ใส่สีส้มเข้มแบบนี้ไปที่เราสุ่มได้ นี่ สีนี้ปะคงใช่แหละ โอเค สีเสื้อค่อยมาเปลี่ยนป้ายต่อ สุ่ม spin ต่อค่ะ สุ่มหน้าตาไหม งั้นมาสุ่มหน้าตา เอ๊ะสุ่มเพศก่อนสุ่มเพศ ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักได้อะไรอ่ะ ขอหญิงได้ปะ โหได้ชายอ่ะทุกคน โอเค เพศชายอยู่แล้วงั้น spin ต่อ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราหา yes กับ no ก่อน นี่อันนี้ จะให้ทำดวงตาแบบตามใจไหม โอ้ ได้แบบไม่ตามใจด้วย งั้นเดี๋ยวไปดูก่อน งานอันนี้ละกัน ถ้าได้มืดนะคะ ถ้าได้มืดก็จะเป็นแนวเข้ม แต่ถ้าได้พาสเทลก็จะเป็นแนวแบบ หวานๆนะ โอเค ได้แบบ อุ้ยได้แบบหวานด้วย หนุ่มหวานว่ะ หนุ่มหวานตัวเข้ม หนุ่มหน้าหวาน กันนะ เดี๋ยวเราแต่งก่อน นี่เสร็จแล้วหนุ่มน้อยหน้าหวานนะคะ แล้วก็ไปดูทรงผมกันดีกว่า ว่าจะได้ทรงผมแบบไหนเนาะ เอ๊ะเดี๋ยวไม่ใช่นี้ไม่ใช่นี้ เดี๋ยวเราก็จะรอโฆษณาผ่านไปก่อนนะ งั้นเดี๋ยวตัดไปตอนโฆษณาเสร็จแล้วเลย โอเคโฆษณาเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็จะสุ่มสปินว่าจะให้ ทรงผมจะตามใจหรือว่าจะเป็นแนวไหน ถ้าตามใจก็จะเป็น yes นะคะ โอเค ได้ทรงผมตามใจแบบนี้ละง่ายเลย โอเค มาดูกันว่าทรงผมจะเป็นยังไง เดี๋ยวตัดไปตอนแต่งเสร็จเลยละกัน ส่วนเรื่องตัวละครเมื่อกี้เราเผลอกดออกมาแล้ว แล้วเดี๋ยวค่อยไปเข้าไปดูใหม่นะคะ ส่วนสีผมมาสุ่มกันเลยดีกว่า ว่าจะได้มืด หรือว่าแบบพาสเทลนะคะ dark กับ light นะ อู้ได้แบบ dark ด้วย งั้นเดี๋ยวตัดภาพไปตอนแต่งเสร็จเลยละกัน อุ้ยลืมไปว่ามันต้องสุ่มสีผมแบบ dark เดี๋ยวรอโฆษณาข้ามนะ อันนี้ก็มาอยู่ที่แบบสุ่มสีแบบมืดแล้ว ดูซิจะได้แบบสีอะไร โอ้สีแดงเข้มด้วย ได้สีแดงเข้มนะคะ นี่แดงเข้มประมาณนี้พอไหมอะ ได้เลยเนาะ เอ๊ะอย่างนี้ดีกว่า นี่สวยงาม แล้วก็ใส่ส้นหูตรงนี้ไป เป็นสีขาวดีไหมหรือสีดำดี สีดำแล้วกันเนาะ แล้วก็ สุ่ม เอ้ยเนรู้ละ ให้ใส่หมวกไหม อู้ไม่ใส่ด้วย งาน แนวเสื้อตามใจเลยไหม โอเค งั้นมาแต่งตัวแบบแต่งใส่เสื้อกันดีกว่า ส่วนสีเสื้อเราก็จะเป็นแบบตามใจนะ ตอนนี้กำลังแต่งตัวอยู่ พ่อหนุ่มคนนี้ พ่อหนุ่มคนนี้ก็ดูหล่อเหมือนกันนะเนี่ย หล่อหรือน่ารักดีล่ะ อันนั้นหายไปไหนวะ หาสร้อยคอ หาที่เนี่ยเจอละ แต่มันไม่ใช่แนวนี้อะสิ งั้นเอาเป็นสร้อยแล้วกัน เหลือง สร้อยคอก็ต้องเป็นสีเหลืองถูกไหม นี่ใส่เสื้อคลุมตรงนี้ไปด้วย เสื้อมันดูยาวมากเลยทุกคนดูดิ เฮ้ยแต่มันดูเป็นสไตล์การแต่งตัวที่ดีนะ มันดูหล่อเท่อะ มันดูเหล่ท่อหล่อเท่ เอ้ย นี่เท่ไหม รองเท้าเอาเป็น รองเท้าเอาเป็นอันนี้แล้วกันขี้เกียจ โอเค แค่นี้ก็น่าจะพอได้นะ ใครว่าได้เม้นหนึ่งใครว่าต้องสวยกว่านี้เม้นสอง เอ้ยใครว่าต้องหล่อกว่านี้เม้นสองนะคะ เสร็จแล้วนะ บ๊ายบาย